รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการวันที่ 11 มกราคม บริษัทรับชำระหนี้เป็นเงินสด จากบริษัทเหลือใจบิซกรุ๊ปจำกัด สำหรับใบส่งของใบแจ้งหนี้ และได้รับใบหักภาษี ณ ที่จ่ายค่ะ มาที่หน้าโปรแกรม smartbiz366 นะคะ เลือกแท็บ Order to Cash ค่ะ เลือกรายการนะคะ เป็นรับชำระหนี้งานบริการ พิมพ์ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีค่ะ กดปุ่มเพิ่มนะคะ เล่มและเลขที่เอกสารนะคะ จะให้โปรแกรม Running ให้ค่ะ วันที่เอกสารนะคะ จะเป็นวันที่ 11 มกราคม ปี 2025 ค่ะ มาที่เอกสารอ้างอิงนะคะ เลือกบริษัทเหลือใจบิซกรุ๊ปจำกัดค่ะ ชื่อลูกค้าและรหัสลูกค้านะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติค่ะ ในส่วนของรายการสินค้านะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ ยอดจะเป็น 7,000 บาทนะคะ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ 490 บาท ภาษีหัก ณ ที่จ่ายนะคะ 210 บาท รวมยอดนะคะที่จะต้องชำระคือ 7,280 บาทค่ะ รับชำระเป็นเงินสดนะคะ ยอด 7,280 บาทค่ะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ รายการที่เราได้รับชำระไปแล้วนะคะ จากการขายเชื่อบริการนะคะ ก็จะเด้งขึ้นมาค่ะ